บทอาขยานบทหลักชั้นประถมะศึกษาปีที่สามวิชานาเจ้าเกิดมาเป็นคนหนังสือเป็นตนวิชานาเจ้าถ้าแมนไม่รู้อดสู่อายเขา คือนฟุ้งยะเยาวว่าเงาว,ว่างโง่ลางคนเกิดมาไม่รู้วิชาเคอะอยู่จนโตไปเป็นข้าเขาเพราะเงาเพราะโง่ บางเป็นคนโซเที่ยวขอกอมีถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูนาราศีจะไปแห่งใดมีคนปราณี อยากไรไม่มีสวัสดีมงคล